นี่แถวแถวปราจีนบุรีใช่ไหม
ใช่
แล้วเมื่อวานคุณปิ๊กตำรวจแล้วก็กู้ภัยเขาตกใจเหมือนกันคือเขาเข้าไปแล้วเขาไปเห็นนะมีสองคนผัวเมียเนี่ยปั่นจักรยานไปแบบนี้แล้วก็อุ้มลูกหมาไปด้วยสามตัวปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานไปแล้วแดดมันร้อนตะวันส่องหัวเขาก็เลยถามว่าจะปั่นไปไหน
ทำไมฮะ อ่าไปไหน
จะไปนครนายก
เดี๋ยวอยู่สระแก้ว
ใช่เขาอยู่สระแก้ว
จะปั่นไปนครนายก
ใช่
อู้มันก็ไกลกันพอสมควรนะ
ถูกแล้วผ่านเส้นนี้แหละค่ะศรีมหาโพธิ์ที่ปราจีนบุรีตกกระจายเลยเนี่ยตำรวจกู้ภัยเขาก็ไม่ปล่อยผ่านเนาะเขาเห็นดูหอบข้าวของเต็มเลยมือก็อุ้มหมาด้วยข้าวของก็เต็มจักรยานด้วยจะไปยังไงกันล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยจุดนี้นะคะบริเวณหน้านิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ค่ะว่าชาวบ้านเขาก็งงเหมือนกันนะแล้วเขาบอกว่าเห็นคู่เนี้ย ปั่นๆมาเสร็จปุ๊บไปนั่งพักเหนื่อยอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเออเขาก็ตามไปดูอ่ะปั๊มไหนปั๊มไหนชาวบ้านก็ชี้อ่ะนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาบอกเขาไปหาพี่ชายแล้วหาไม่เจอก็เลยจะกลับบ้านไปบ้านญาติที่นครนายกไปสระแก้วมาแล้วนะ
และไอ้ตัวเล็กสองสองตัวนี้ก็คือเราเห็นข้างถนนแล้วก็เก็บมา
นี่ โอ้โหดูสิน่องปูดเลยอะ
เรื่อย
เนี่ยแล้วลูกหมาล่ะก็คือตอนแรกอะไปพร้อมกับลูกหมาตัวหนึ่งแต่สุดปุ๊บระหว่างทางเห็นหมาสองตัวมันอยู่ข้างทางไม่มีของใครดูเป็นหมาข้างถนนอย่างเงี้ยสงสารเอามาเลี้ยงดูดิตัวเองยังต้องปั่นกันไปสองคนผัวเมียจะเอาตัวไม่รอดอะแล้วก็ยังช่วยหมาอีกอะอ่ะไปฟังไปฟัง
นอนตามศาลาตามปั๊ม
ๆอืมแล้วเรามีตังค์ติดตัวมาไหม
มีอยู่ประมาณหกสิบกว่าบาท
ตั้งแต่วันที่มาจากสระแก้วใช่ไหม อืมแล้วตอนเราทำงานสองคนเราทำงานอะไรเหรอ
ไม่ได้ทำ
ตอนนี้คือจะไปสะเอ่อนครนายกไปหาใครนะ
กลับบ้านไปหาญาติ
อืม
โอ้ยคุณพี่ผู้ชายนี่ค่ะชื่อว่าชนัทพงศ์ผู้หญิงจามรีเนี่ยชาวบ้านเขาก็เห็นแล้วก็สงสารเนอะแล้วยังมีเมตตากับหมา เขาก็เลยให้สตางค์กันไปนะคะเนี่ยกู้ภัยก็มาช่วยค่ะบอกอ่ะเอาเงี้ยเอาเงี้ยเอางี้ขึ้นมาเลยท้ายกระบะเอาจักรยานขึ้นมานี่นี่นี่ช่วยกันเดี๋ยวไปส่งเนี่ยก็คือ บ้านอ่ะอยู่นครนายกเป็นบ้านญาติ แล้วก็มาหาพี่ชายที่สระแก้วผ่านเส้นนี้ที่ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรียังไม่ทันจะถึงนครนายก คนอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจเป็นชาวบ้านเป็นกู้ภัยเห็นบอกโหกว่าจะไปถึงนี่ น่าจะเหนื่อยอะหลายหอบอยู่เหมือนกันอะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ค่ะเอาขึ้นรถเนี่ยลักษณะเป็นรถกู้ภัยนะคะ ก็เอาไปส่งให้ที่นครนายกขับรถไปแล้วก็ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะแต่ปั่นไปนี่โอ้โหคุณเอ้ยและแดดตะวันส่องหัวแบบนี้ไปพร้อมกับลูกหมา
อืม
เออ
โอ้โหถ้าสมมติว่าปั่นถึงนี่เรียกว่าเก่งมากนะเพราะว่าสมมติว่าลองวัดระยะจากสระแก้วไปนครนายกเนี่ยร้อยกว่ากิโลนะ
นั่นน่ะสิน่องปูดเลยเนี่ยเนี่ยพอไปถึงนะคะส่งถึงที่ที่นครนายกเสร็จปุ๊บญาติญาติเขาก็มารับกลับไปนะ
อืม
เออเพราะจริงๆอ่ะผู้ชายอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามผู้หญิงอายุสิบเจ็ด
ยังไงก็ปั่นไม่ไหวหรอกมันไกลขนาดนั้นโอ้ย